สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันแฝงนะคะ ซึ่งจะเป็นประยุกต์แบบหนึ่งนะคะของการใช้กฎลูกโซ่นะคะ ทีนี้เราลองมาดู ตัวของกฎลูกโซ่ที่เราจะใช้นะคะเพื่อที่จะ นำไปสู่การหาค่าของอนุพันธ์ของฟังก์ชันนะคะประเภทที่เป็นฟังก์ชันแฝง ดูจาก กรณีเฉพาะก่อนนะคะก็คือ z เท่ากับ fxy แล้วก็ หมายความว่านะคะฟังก์ชันของเราเป็นฟังก์ชันที่มีตัวแปรสองตัวนะก็คือ x และก็ y แล้วก็ในที่นี้นะคะเราจะสมมุติให้ y เป็นฟังก์ชันที่ขึ้นอยู่กับ x ด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ตอนที่เราจะดูอนุพันธ์นะคะก็คือเราก็จะได้ว่าแผนภาพ ต้นไม้นะคะที่เกี่ยวข้องก็จะเป็น z นะคะขึ้นอยู่กับสองตัวแปรคือ x แล้วก็ y แต่ว่าเราจะคิดว่า y ตัวนี้เป็นฟังก์ชันของตัวแปร x ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเราหาอนุพันธ์ของ z เทียบกับ x ก็จะเป็น ผลบวกของสองพจน์นะคะก็คือพจน์ที่หนึ่งก็จะเป็นอนุพันธ์ของ z เทียบกับ x นะคะแล้วก็พจน์ที่สองก็จะเป็นอนุพันธ์ของ z เทียบ y แล้วก็คูณกับอนุพันธ์ของ y เทียบกับ x นะคะก็ซึ่งก็จะเป็นพจน์นี้ ตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะกรณีเฉพาะค่ะก็คือกรณีที่ ถ้า z เท่ากับ c นะคะนั่นคือ fxy ของเราเท่ากับ c สิ่งที่เราจะได้นะคะก็คือตัวของอนุพันธ์ของ z เทียบกับ x ถ้าเกิดว่า z เท่ากับ c ตัวนี้ก็จะเท่ากับศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้สมการออกมาก็คืออนุพันธ์ย่อยของ f เทียบกับ x บวกกับอนุพันธ์ย่อยของ f เทียบกับ y คูณอยู่กับ dy by dx เท่ากับศูนย์ซึ่งก็จะเป็นสมการนี้นะคะ เพราะฉะนั้น จากตรงนี้เราก็จะได้ว่า dy by dx นะคะก็จะเท่ากับลบอนุพันธ์ย่อยของ f เทียบกับ x แล้วก็ส่วนด้วยอนุพันธ์ย่อยของ f เทียบกับ y สิเขียนในรูปของสัญลักษณ์แบบที่เป็นตัวห้อยก็จะเป็นลบ fx แล้วก็ส่วนด้วย fy นะคะ ของสูตรนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันแฝงในแคลคูลัสหนึ่งนะคะซึ่งแต่เดิมเนี่ยเราจะต้องหาอนุพันธ์เทียบกับ x ทั้งสองข้างของสมการแล้วก็จัดพจน์นะคะถึงจะได้ตัวของ dy by dx ออกมาซึ่งก็จะ ทำค่อนข้างยุ่งยากนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นสูตรที่เรียกว่าทำให้เราหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันแฝงเนี่ยได้เร็วขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นตามขั้นตอนค่ะก็คือเราจะเขียนตัวนี้นะคะก็คือขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ สมมติถ้าเกิดว่าเรามีฟังก์ชันแฝง สิ่งที่เราจะทำนะคะก็คือเราก็จะสร้างตัวของฟังก์ชัน fxy ตัวนี้นะคะ ซึ่งตามทฤษฎีเนี่ยเราจะสร้าง fxy ตัวนี้เท่ากับ c โดยที่ c ตัวนี้เป็นจำนวนจริง แต่ว่าถ้าเพื่อความง่ายนะคะในการจัดแบบเนี่ยก็คือแนะนำว่าให้ตัวนี้นะคะก็คือให้ c เท่ากับศูนย์ไปเลยนะคะก็คือสร้าง fxy ตัวนี้เท่ากับศูนย์ ตัวนี้นะคะ หลังจากนั้น เราก็จะได้ค่ะว่าตัวของ dy by dx ตัวนี้นะคะก็จะเท่ากับลบ fx แล้วก็ส่วนด้วย fy อันนี้ก็คือ สอง ขั้นตอนง่ายๆในการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันแฝงนะคะ ซึ่ง เป็นฟังก์ชันที่เราเรียนใน Calculus หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะลองดูจากตัวอย่างนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ เราก็จะใช้ทฤษฎีบทนะคะ ก็คืออันดับแรกก็เราก็จะสร้างฟังก์ชันนะคะ เพราะฉะนั้นนี้ของเราก็คือเราก็จะสร้าง fxy นะคะ fxy ของเราเนี่ยจะได้มาจากสมการที่เป็นความสัมพันธ์ของ y กับ x นะคะ ก็คือ ความสัมพันธ์ของ y กับ x ของเราก็จะได้ออกมาเป็น x ยกกำลังสามบวกกับ y ยกกำลัง สอง x แล้วก็ลบสามเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นแบบที่ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือเราก็จะให้ fxy ของเราเนี่ยค่ะ ก็จะเป็น x ยกกำลังสามแล้วก็บวกกับ y ยกกำลัง สอง x แล้วก็ลบด้วยสามเท่ากับศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อให้เราใช้สูตรหรือว่าใช้ทฤษฎีบทได้แบบไม่ผิดอะค่ะ ก็คือทุกคนควรจะเขียนว่าให้ fxy เท่ากับอะไรนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือเท่ากับศูนย์หรือว่าเท่ากับค่าคงที่นะคะ ต่อไปจากทฤษฎีบทที่ห้านะคะ ก็คือเราก็จะได้ว่า ตัวนี้นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น dy by dx ก็จะได้ออกมา แล้วก็หลังจากนั้นเราก็แค่แทนนะคะ fxy ของเราคือ x ยกกำลังสามบวกกับ y ยกกำลัง สอง x ลบสาม เพราะฉะนั้นอนุพันธ์ย่อยของ f เทียบกับ x ก็จะได้ออกมาเป็น สาม x ยกกำลังสอง แล้วก็บวกกับ y ยกกำลังสอง อย่าลืมเขียนวงเล็บนะคะ เพราะว่าตามสูตรแล้วคือลบของ f เทียบกับ x นะคะ ถ้าเราไม่ เขียนวงเล็บเดี๋ยวก็จะกลายเป็นผิดความหมายไปนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ส่วนด้วยนะคะ อนุพันธ์ของ อนุพันธ์ย่อยของ f เทียบกับ y ซึ่งพจน์แรกเป็น x ยกกำลังสามหาอนุพันธ์ย่อยได้ศูนย์นะคะ พจน์ที่สองของเราเป็น y ยกกำลัง สอง x หาอนุพันธ์แล้วเราก็จะได้ออกมาเป็น สอง เอ็กซ์ วาย พจน์สุดท้ายเป็นค่าคงที่สาม หาอนุพันธ์ย่อยเทียบ y ก็จะได้ศูนย์ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็จะได้อนุพันธ์ ของ y เทียบกับ x ออกมาได้ในสองบรรทัดเลยนะคะ ต่อไปเขาบอกว่าให้เราลองตรวจสอบคำตอบนะคะ โดยที่ใช้ การหาอนุพันธ์ โดยปกตินะคะ ก็คือ ในขั้นตอนที่เราทำใน แคลคูลัส หนึ่ง เนี่ย สิ่งที่เราจะทำนะคะ ก็คือเราต้องการหา dy by dx นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะหาอนุพันธ์เทียบ x ทั้งสองข้างของสมการ ทีนี้นะคะ หลังจากนั้น พจน์แรกค่ะ ก็คือเป็นอนุพันธ์ของ x ยกกำลังสามเทียบ x นะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็น สาม แล้วก็ x ยกกำลังสอง ต่อไปพจน์ที่สองนะคะ เป็น y ยกกำลัง สอง x เราจะมองว่ามันเป็นผลคูณของ y ยกกำลังสอง แล้วก็คูณอยู่กับ x เพราะฉะนั้นอนุพันธ์ของเราก็จะเป็น หน้า แล้วก็ดิฟหลังก็คือ dx by dx ได้หนึ่งนะคะ บวกกับหลังก็คือ x ดิฟหน้า หาอนุพันธ์ของ y ยกกำลังสองเทียบกับ x นะคะ ตัวนี้เราก็จะได้ออกมาเป็น สอง y dy by dx โดยกฎลูกโซ่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เราจะมองว่า y เป็นฟังก์ชันของ ตัวแปร x นะคะ หลังจากนั้นหาอนุพันธ์ของ สาม เทียบกับ x ได้ศูนย์ ด้านขวาของเราก็จะได้ออกมาเป็นศูนย์นะคะ แล้วเราก็จัดรูปนะคะ ตัวนี้เราก็จะได้ออกมาเป็น สอง เอ็กซ์ วาย dy by dx ก็จะเท่ากับลบของ สาม x ยกกำลังสอง บวกกับ y ยกกำลังสอง แล้วก็ตัวนี้เราก็จะได้ dy by dx ค่ะ ออกมาเป็นลบ สาม x ยกกำลังสอง บวกกับ y ยกกำลังสอง ส่วนด้วย สอง เอ็กซ์ วาย ซึ่งเท่ากับ ที่เราใช้ทฤษฎีบทที่ห้าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เราจะใช้วิธีไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความสะดวกนะคะ ต่อไป ก็จะเป็นตัวอย่างของฟังก์ชันแฝงของหลายตัวแปรค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามี x y z นะคะ ซึ่ง เราให้ความสัมพันธ์ออกมาเป็นสมการ เราก็จะสามารถมองว่าทุกตัวแปรเนี่ยมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันหมด ก็จะแล้วแต่ว่าเราอยากจะดูอัตราการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรไหนเทียบกับตัวแปรไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำนะคะ ก็คือเราก็จะมองว่าตัวนี้นะคะ สมมติว่าถ้าเราดูกฎลูกโซ่นะคะ สมมติว่าครูมีตัวของ W นะคะ ซึ่งเป็นฟังก์ชันของ x y z นะคะ หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการดูอนุพันธ์ของ สมมติเราต้องการดูอนุพันธ์ของ z เทียบกับ x นะคะ เราก็จะคิดว่าตัวนี้ของเราเนี่ยก็คือตัวนี้นะคะ ก็คือ z ของเราเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับ x ในขณะที่ของ y เนี่ยจะไม่มีความเกี่ยวข้องกับ x แล้วก็ z ในกรณีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะถือว่า y เนี่ยก็จะเป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้นถ้าเราหาอนุพันธ์เทียบ x นะคะ ตัวนี้เราก็จะมี ค่าที่จะ ขึ้นอยู่กับ x เนี่ยตรงสองตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้อนุพันธ์ ย่อยออกมานะคะ ก็คืออนุพันธ์ย่อยของ w เทียบ x ของเราก็จะเท่ากับอนุพันธ์ย่อยของ f เทียบ x แล้วก็บวกกับอนุพันธ์ย่อยของ f เทียบกับ z คูณอยู่กับอนุพันธ์ย่อยของ z เทียบกับ x นะคะ ก็คือมีสองพจน์ หลังจากนั้นถ้าตัวของ w เท่ากับค่าคงที่นะคะ ก็คือ f x y z ของเราเท่ากับค่าคงที่ c เราก็จะได้ว่า อนุพันธ์ของ w เทียบ x ตัวนี้ก็จะเท่ากับศูนย์ ดังนั้นเราก็จะได้สมการนี้ออกมานะคะก็คือ ได้เป็นอนุพันธ์ย่อยของ f เทียบกับ x บวกกับอนุพันธ์ย่อยของ f เทียบกับ z คูณอยู่กับอนุพันธ์ย่อยของ z เทียบกับ x ก็จะเท่ากับศูนย์ แล้วเราก็จัดการกับสมการก็จะได้อนุพันธ์ย่อยของ z เทียบกับ x เนี่ยเท่ากับลบ fx แล้วก็ส่วนด้วย fz แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ขั้นตอนตัวนี้นะคะก็คือเราก็จะทำเหมือนกับ หนึ่งตัวแปรที่ เราดูเมื่อกี้นะคะ ก็คือเราก็จะสร้างฟังก์ชัน ตัวนี้นะคะ ก็คืออันที่หนึ่งค่ะ เราก็จะสร้างฟังก์ชัน ตอนนี้ก็จะเป็นของ x y z ตัวนี้เท่ากับค่าคงที่สี่ แล้วก็ขั้นตอนที่สอง ถ้าเกิดว่าเราอยากจะหาอนุพันธ์ย่อยของ z เทียบกับ x ตัวนี้ก็จะเท่ากับลบ fx แล้วก็ส่วนด้วย f เทียบ z แบบนี้นะคะ ทีนี้จะเห็นว่าตัวแปรของเรามีสามตัว เพราะฉะนั้นหมายความว่าอนุพันธ์ย่อยที่เราอยากจะได้เนี่ยก็เป็นไปได้ทั้งหมด หก กรณีเลยนะคะ ก็คืออาจจะเป็น z เทียบ x หรือว่าอาจจะเป็นของ z เทียบ y ถ้า z เทียบ y ตัวนี้ทุกคนก็น่าจะเริ่มเดาได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอนุพันธ์ย่อยของ f เทียบ y แล้วก็ส่วนด้วย f เทียบ z แบบนี้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้อนุพันธ์ ย่อยของ x นะคะ ตัวนี้เทียบกับ y ตัวนี้เราก็จะได้ออกมาเป็นลบอนุพันธ์ย่อยของ f เทียบกับ y ส่วนด้วยอนุพันธ์ย่อยของ f เทียบกับ z หรือถ้าเราอยากจะได้อนุพันธ์ย่อยของ y เทียบกับ z ตัวนี้เราก็จะได้ออกมาเป็นลบ fz แล้วก็ส่วนด้วย f เทียบ y แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้แล้วแต่ว่าเราจะมองอนุพันธ์ย่อยของตัวแปรไหนเทียบกับตัวแปรไหนในฟังก์ชันแฝงของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมาเป็นทฤษฎีบทที่หกนะคะ ก็คือถ้า f x y z เท่ากับ c ตัวนี้เป็นฟังก์ชันแฝงนะของ x y z แล้วก็หลังจากนั้น กรณีที่ fz ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ เราก็จะได้ว่าอนุพันธ์ย่อยของ z เทียบกับ x ก็จะเป็นลบ f เทียบ x ส่วนด้วย f เทียบ z แล้วก็อนุพันธ์ย่อยของ z เทียบ y ตัวนี้ก็จะเท่ากับลบ fy ส่วนด้วย fz นะคะ ต่อไปเราก็มาดูตัวอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ถ้าถ้าทุกคนจำได้ตัวอย่างนี้จะอยู่ในตัวอย่างที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ซึ่งเราดู slope ของ surface นะคะ ใน y direction นะคะ แต่ว่าของตัวอย่างนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่จะลองคำนวณให้ดูนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ ก็คือ เราจะสร้างฟังก์ชันก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะให้ f x y z ตัวนี้นะคะ ตามทฤษฎีเนี่ยก็คือจะให้เท่ากับ c นะคะ แต่ว่า เพื่อไม่ให้ทุกคนหลงลืมบางทีมันจะมีพจน์ด้านขวาหลายพจน์นะคะ ก็คือจับมา อยู่ทางด้านซ้ายให้หมดเลย แล้วก็ให้ด้านขวาเท่ากับฟังก์ชันศูนย์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น x ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสอง บวกกับ z ยกกำลังสองลบหนึ่งเท่ากับศูนย์นะคะ แล้วก็ ถ้าเราหาอนุพันธ์ย่อยของ z นะคะ ตัวนี้เทียบกับ x ตามทฤษฎีบทที่หกนะคะ ตัวนี้ของเรา เราก็จะได้ว่าอนุพันธ์ย่อยของ z เทียบกับ x ตัวนี้ก็จะเท่ากับลบอนุพันธ์ย่อยของ f เทียบกับ x ส่วนด้วยอนุพันธ์ย่อยของ f เทียบกับ z หาอนุพันธ์ย่อยของ f เทียบกับ x ได้ออกมาเป็น สอง เอ็กซ์ หาอนุพันธ์ย่อยของ f เทียบกับ z ได้ออกมาเป็น สอง z ตัวนี้ตอบได้เลยนะคะว่าเท่ากับลบ x ส่วน z เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราดูอนุพันธ์ย่อยของ z เทียบกับ x เราก็ดูที่จุด สองส่วนสาม หนึ่งส่วนสาม แล้วก็ สองส่วนสาม ตัวนี้เราก็แทนค่า x เท่ากับ สองส่วนสาม แล้วก็แทนค่า z เท่ากับ สองส่วนสาม ตัวนี้ก็ตอบได้เลยว่าเท่ากับลบหนึ่งแบบนี้นะคะ หรือถ้าเราอยากจะหาอนุพันธ์ย่อยของ z เทียบกับ y ที่จุดนี้ เราก็ใช้ทฤษฎีบทที่ หก ได้เหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเป็นอนุพันธ์ย่อยเทียบ y ส่วนด้วยอนุพันธ์ย่อยเทียบ z นะคะ หาอนุพันธ์ย่อยเทียบ y ก็จะได้ออกมาเป็นลบ สอง y หาอนุพันธ์ย่อยเทียบ z ได้ออกมาเป็น สอง z นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็จะได้ออกมาเป็นลบ y ส่วน z ทีนี้เราก็แทนค่านะคะ ก็จะเป็นอนุพันธ์ย่อยของ z เทียบ y ดูที่จุด สองส่วนสาม หนึ่งส่วนสาม สองส่วนสาม ตัวนี้ได้ออกมาเป็นลบ y ส่วน z แทนค่า y ด้วย หนึ่งส่วนสาม แทนค่า z ด้วย ตัวนี้นะคะ สองส่วนสาม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ ค่าของอนุพันธ์ที่จุดนี้เท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง ตัวนี้ก็ตอบได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็น หัวข้อของการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันแฝงนะคะ โดยเป็นประยุกต์ของกฎลูกโซ่ แล้วก็ได้สูตรที่ทุกคนน่าจะ ใช้ได้ง่ายนะคะ